สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามสอง สี่ห้า สี่หก ห้าแปด เจ็ดห้า เก้าศูนย์ และ เก้าเจ็ด ค่ะ เลขที่เน้นก็จะมี หนึ่งห้า สี่ห้า และ ห้าแปด นะคะ วันนี้เน้นเลขห้าค่ะ เน้นเลขห้า เลขสี่ แนวแนวนี้นะคะ ที่จะมีเลขห้าก็มี หนึ่งห้า สี่ห้า ห้าแปด และ เจ็ดห้า ค่ะ ส่วนที่มีเลขสี่ก็จะมี ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สี่ห้า สี่หก ค่ะ เลขเบิ้ลของเราไม่มีนะคะ วันนี้มีเลขศูนย์ค่ะ เลขศูนย์ของเราก็มาหลายเลข มี ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด และ เก้าศูนย์ ค่ะ เน้นเลขสี่กับเลขห้านะคะ วันนี้แนวทางฮานอยของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ